สวัสดีครับผมเต๋อครับทำบริษัททัวร์มา สิบ กว่าปีแล้ว เห็นมาก็เยอะครับ ชีวิตที่นี่เร่งวุ่นวาย แต่เชื่อไหมครับ มันมีสถานที่หนึ่งที่เหมือนกับมีปุ่มให้เรากดหยุดความวุ่นวายพวกนั้นได้ชั่วคราวเลย ที่นั่นเวลาเหมือนจะเดินช้าลง และเสียงที่ดังที่สุดในตอนเช้าก็คือเสียงของสายน้ำ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปสัมผัสที่นั่นด้วยกันครับ ที่อัมพวา ลองนึกภาพตามนะครับ ปกติทุกเช้าเราตื่นมาด้วยเสียงอะไรกันบ้าง เสียงนาฬิกาปลุกแหลมๆใช่ไหมครับ เสียงแจ้งเตือนจากมือถือ เสียงรถราบนถนน แต่ที่อัมพวาเนี่ยนะครับ เสียงที่ปลุกเรามันคือเสียงของสายน้ำ เสียงไม้พายที่กระทบผิวน้ำเป็นจังหวะ แล้วก็มีเสียงนกร้องคลอเบาๆ โอ้โห มันคือการเปลี่ยนโหมดจากความเร่งรีบ มาเป็นความสงบแบบทันทีเลยล่ะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มการเดินทางกันที่บรรยากาศช่วงเย็นๆ ริมคลองกันก่อนเลย นี่แหละครับ คือช่วงเวลาที่มนต์เสน่ห์ของอัมพวาเริ่มทำงาน ตอนที่เราไปถึงนะครับ ท้องฟ้ากำลังค่อยๆ เปลี่ยนสีเลย จากสีส้มอุ่นๆ กลายเป็นสีม่วงเข้ม แล้วไฟตามบ้านเรือนริมน้ำก็เริ่มเปิด เป็นแสงสีเหลืองนวลๆ พอมันสะท้อนลงบนผิวน้ำนะ โอ้โห เป็นภาพที่สวยแล้วก็สงบมากจริง ๆ ครับ คืออัมพวาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตลาดนะครับ แต่มันคือวิถีชีวิตจริง ๆ เดินไปเรื่อยๆ เราจะได้ยินเสียงเด็กๆวิ่งเล่นกันอยู่ริมท่าน้ำ จมูกก็ได้กลิ่นปลาหมึกย่างหอมๆลอยมา มีเสียงคนคุยกันเบาๆ แล้วก็มีกลิ่นธูปจางๆ จากศาลเจ้าแถวนั้น ทุกอย่างมันผสมผสานกันลงตัว กลายเป็นบรรยากาศที่มีชีวิตชีวามากๆครับ พอตกกลางคืนเราก็นอนหลับไป แล้วพอเช้ามา การตื่นนอนที่นี่มันพิเศษมากครับ มันคือการตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงเรือ เป็นเหมือนนาฬิกาปลุกจากธรรมชาติเลย เสียงที่ปลุกเรา มันไม่ใช่เสียงแหลมๆดัง ๆ นะครับ แต่มันเป็นเสียงไม้พายกระทบน้ำเบาๆ ดังจอม จอม มาเป็นจังหวะเรื่อยๆ สม่ำเสมอ เป็นนาฬิกาปลุกที่สงบและละมุนที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลยครับ แล้วเสียงเรือลำนี้แหละครับ ที่นำมาสู่ภาพที่น่ารักมากๆเลย คือมีเด็กคนหนึ่งได้ยินเสียงเรือเขาก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ตะโกนบอกแม่ด้วยความตื่นเต้นว่า แม่มีพระมาจริง ๆ ด้วย โอ้โห เสียงเล็กๆ ใสๆนี่แหละครับ ที่ทำให้เช้าวันนั้นมันดูอบอุ่นหัวใจขึ้นมาทันทีเลย การตักบาตรที่นี่มันเรียบง่ายแต่งดงามมากครับ แค่เราเตรียมข้าวสวยร้อนๆกับผลไม้อีกนิดหน่อย แล้วก็ไปนั่งรอเงียบๆที่ท่าน้ำของที่พัก พอเรือของพระท่านพายมาถึง เราก็ค่อยๆ น้อมตัวลงใส่บาตรเป็นภาพของความศรัทธาที่เรียบง่าย แต่ส่งพลังมากๆครับ ถึงมันจะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆนะครับ แต่ความรู้สึกที่ได้กลับมานี่มัน โอ้โห มันอิ่มเอมใจไปทั้งวันเลย เป็นการเริ่มต้นวันที่ดีมากๆ รู้สึกว่าใจเรามันฟูขึ้นมาเลยล่ะครับ นอกจากภาพสวยๆ เสียงสงบสงบแล้ว เสน่ห์อีกอย่างของอัมพวาก็คือผู้คนครับ การได้พูดคุยกับคนท้องถิ่นนี่แหละ ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ปรัชญาการใช้ชีวิตของพวกเขา คือผมเองก็สงสัยนะ เลยลองไปชวนคุณป้าเจ้าของร้านกาแฟริมคลองคุย เห็นคุณป้าทำนู่นทำนี่ไม่หยุด ก็เลยถามไว้ตรงๆเลยว่า คุณป้าครับทำแบบนี้ทุกวันไม่เหนื่อยเหรอครับ คำตอบที่คุณป้าให้มานี่ โอ้โห มันลึกซึ้งมากเลยครับ คุณป้าบอกว่า ชีวิตริมคลองมันก็ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไป ไม่ต้องรีบไปแข่งกับใคร และในนั้นมันก็มีความสุข เนี่ยแหละครับ คือแก่นของวิถีชีวิตที่อัมพวาเลย ความสุขที่เกิดจากการที่ไม่ต้องรีบร้อน พอได้ฟังแบบนั้นแล้วมาล่องเรือต่อนะครับ ยิ่งเห็นภาพชัดขึ้นไปอีก เราจะเห็นคุณตาคุณยายนั่งพักผ่อนอยู่หน้าบ้าน เห็นเด็กๆกำลังตกปลากัน ทุกอย่างมันดูเคลื่อนไหวไปในจังหวะของตัวเอง ไม่ได้เร่งรีบอะไร แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า เวลาที่นี่มันเดินช้าลงจริง ๆ ทั้งหมดที่เล่ามานี่แหละครับ มันนำมาสู่บทสรุปของการเดินทางครั้งนี้ บทเรียนที่ผมได้เรียนรู้จากอัมพวา เกี่ยวกับความสุขในจังหวะชีวิตที่ช้าลง มันมีโมเมนต์หนึ่งที่ผมจำได้แม่นเลยครับ คือตอนที่นั่งกินขนมครกที่ซื้อจากเรือ นั่งกินบนขั้นบันไดท่าน้ำแล้วก็ปล่อยเท้าห้อยลงไปให้มันแกว่งแกว่งเกือบจะโดนผิวน้ำ วินาทีนั้นแหละครับ มันเป็นความสุขที่เรียบง่าย แต่สมบูรณ์แบบมากๆ ไอความรู้สึกแบบนี้แหละครับ ที่เขาเรียกกันว่า slow travel หรือการเดินทางแบบช้าๆ มันไม่ใช่แค่การไปเที่ยวครับ แต่มันคือศิลปะของการที่เรากลับมาค้นพบความสวยงามในสิ่งธรรมดารอบตัว การได้กลับมาเชื่อมต่อกับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง และนี่คือบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่ผมได้จากทริปนี้เลยครับ ว่าจริง ๆ แล้วความสุขเนี่ยมันไม่ได้รอเราอยู่ในอนาคตข้างหน้านะ เราไม่ต้องวิ่งตามหามัน เพราะมันซ่อนอยู่ในวินาทีปัจจุบันนี้แหละ ในจังหวะที่เรายอมให้ตัวเองได้ช้าลง แล้วก็ซึมซับสิ่งต่างๆ รอบตัว สุดท้ายนี้ผมก็เลยอยากจะชวนทุกคนลองกลับมาถามตัวเองดูครับว่าบางทีสิ่งที่ชีวิตเราต้องการอาจจะไม่ใช่การเร่งความเร็วให้มากขึ้น แต่อาจจะเป็นความกล้าที่จะปล่อยให้มันช้าลง เพื่อจะได้ค้นพบความสุขที่จริง ๆ แล้ว มันก็อยู่ตรงหน้าเรามาตลอด เราพร้อมที่จะลองใช้ชีวิตให้ช้าลงแล้วหรือยังครับ